ด้วงผู้กล้าแห่งป่าเขียว ในป่าลึกแห่งหนึ่งมีด้วงกว่างหนุ่มชื่อว่า ขวัญ เขามีเขาแหลมงามเป็นประกายขวัญเติบโตท่ามกลางต้นไม้ใหญ่และเสียงจักจั่นเขาฝันอยากเป็นด้วงผู้แข็งแกร่งที่สุดในป่า เหมือนกับพ่อของเขา ทุกวันขวัญจะฝึกต่อสู้กับเพื่อนด้วงตัวอื่นๆ เขาเรียนรู้วิธีใช้เขาเกี่ยวจับและผลักอย่างระมัดระวังจนกลายเป็นด้วงที่คล่องแคล่วและใจกล้าวันหนึ่งในฤดูฝนมีการจัดศึกชิงยอดไม้ เพื่อหาด้วงที่เก่งที่สุดในป่าด้วงทุกตัวต่างตื่นเต้นขวัญก็เช่นกัน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นด้วงแต่ละคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดเสียงกระแทกของเขาดังไปทั่วขวัญต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่ใหญ่กว่าและแข็งแรงกว่า แต่เขาไม่ยอมแพ้ด้วยความมุ่งมั่นและความฉลาดเขาใช้จังหวะเหมาะผลักคู่ต่อสู้ออกจากกิ่งไม้จนชนะ แม้จะได้ชัยชนะ แต่ขวัญไม่ได้อวดดีเขาเพียงพูดว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การชนะใคร แต่อยู่ที่การไม่ยอมแพ้ให้กับความกลัวของตัวเอง ตั้งแต่นั้นด้วงทุกตัวในป่าก็เคารพขวัญในฐานะด้วงผู้กล้าผู้มีใจอ่อนโยน